สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะมาสรุปข่าวกันเล็กๆน้อยๆค่ะก่อนที่เราจะลาโรงกันไปสำหรับวันนี้นะคะไปดูกันว่ามีอะไรที่ยังตกหล่นให้พูดถึงกันได้บ้างตามไปดูค่ะ ค่ะดราม่าของกาแฟดำติ๊กกี้ นางมารร้ายยังไม่จบง่ายๆโดยเฉพาะตอนนี้มีแซนดี้เข้าไปร่วมด้วยอีกแล้วนะคะมีคนไปคอมเมนต์ทำนองว่ากาแฟดำคือทุกคนพยายามจะโน้มน้าวให้เข้าใจว่าสิ่งที่กาแฟดำพูดนั้นเป็นการเสียดสีอีเถิกโดยตรง จริงๆเรื่องมันน่าจะจบถ้าไม่มีใครเข้ามายุ่งอะไรมากมายนะก็เลยยังเป็นคอนเทนต์ให้ช่องที่พูดถึงจะเป็นช่องที่ เขาอยู่กันในกลุ่มของเขานะคะไม่ค่อยได้เข้ามาใน เรียกว่าเป็น ถ้าเราจะบอกว่าเป็นช่องที่ อนุบาลกระบะทรายก็คงจะได้ ช่องพวกนี้จะไม่ค่อยได้เข้ามาในโดเมนใหญ่ในขณะที่เขาเป็นดราม่ากันอะไรเรื่องอื่นช่องเหล่านี้อย่างกาแฟดำนางมารร้ายแซนดี้ ติ๊กกี้อะไรพวกนี้จะอยู่ในลักษณะเหมือนคือเขาอยู่ในวงของเขาเท่านั้นดิฉันแวะเวียนตามไปดูบ้างเวลาที่มีอะไรเด้งขึ้นมาพอดีเด้งขึ้นมาตรงนี้ก็เลยตามไปดูก็ยังงงว่าอ้าวยังไม่จบอีกเหรอ คุณติ๊กกี้เธอก็พักผ่อนอย่างสบายอกน่าจะสบายอกสบายใจได้แล้วแต่ยังไม่จบก็มีแซนดี้มีคนไปปั่นมีคนไปคือทุกคนความสิ่งที่เขาต้องการจะชี้ก็คือจะชี้ให้เห็นว่าตอนนี้ติ๊กกี้กับกาแฟดำเนี่ยไม่พอใจอีเถิกเพราะอีเถิกมีการมาพูดถึงแล้วก็ออกจะเข้าข้างนางมาร้ายก็เลยออกมาถล่มอีเถิกกัน เรื่องมันไม่ค่อยต่างกันจากกรณีหนิงและน้ำตาลเปรี้ยวนะคะ เดี๋ยวเรารอดูกันว่ามันจะไปถึงไอ้พวยเมื่อไหร่ เพราะตอนนี้เราเริ่มเห็นว่ามันมีงูงูแงงแงงงองงอง ระหว่างไอ้พวยกับอีเถิกให้เล็งเห็นแล้ว อาจจะเป็นเรื่องที่เมียอาจจะกำลังทำไมเธอไม่ขึ้นมาเสริมช่วยฉันทำไมเธอน่าจะพูดซะหน่อยอะไรทำนองเนี้ยรอดูกันต่อไปค่ะไม่จบง่ายๆค่ะ แล้วเดี๋ยวพอแซนดี้พูด คนที่จะเอามาต่อก็คือนายนทีใจบุญจะต้องเอามาต่อและเอามาชี้เพื่อที่จะขีดเส้นใต้ว่ากาแฟดำด่าอีเถิกจริงๆ ทั้งที่ แซะไหมดิฉันว่าแซะแต่ด่าไม่ใช่ค่ะ ค่ะวันนี้ดิฉันวิพากษ์วิจารณ์ที่ดงดอกไปก็มี FC ของชัยพลและสมพรออกมาถามดิฉันว่าจะตายหรือยังไงถ้าเกิดไม่ได้พูดถึงลุงถึงป้าดิฉันก็เลยบอกว่าอยากให้คุณลองถามไปถามที่จันศรีว่าจะตาย เกือบจะหาแล้วจะตายหรือไม่ถ้าไม่พูดถึงกล้วยถ้าไม่พูดถึงดิฉันถ้าไม่พูดถึงอะไรยังไงทั้งที่บางทีเราก็ไม่ได้สนใจแล้วก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเราล้วนๆแต่จันศรีก็เอามาพูดถึงโดยอ้างว่ามันเป็นเรื่องที่ออกในสื่อสาธารณะถ้าจันศรีอ้างได้ นายเอ็มและนางอี อ้างได้แปลว่าทุกคนก็ต้องอ้างได้ว่าถ้ามีการกระทำในสื่อสาธารณะ การวิพากษ์วิจารณ์จะเป็นสิทธิ์ ของคนที่ได้เห็นรับชมรับฟังนะคะ ทีนี้นางจันศรีเนี่ยก็เลยไป พูดในไลฟ์ของตัวเองทำนองเหมือนกับว่าดิฉันไม่ไปต่อและไม่กล้าหืออือกับไอ้ขาหมูอะไรทำนองนี้นะคะดิฉันก็ไม่ได้เข้าไปฟังแต่เห็นอันนี้เนี่ยนะคะคือมีการพูดกันถึงเรื่องการที่ดิฉันขายที่ดินตอนนี้นายขาหมูออกมาเปิดโปงว่าพี่ชายดิฉันเนี่ยหวานอมขมกลืนเหมือนกับโดนน้องแย่งที่อะไรทำนองนี้เนี่ยนะคะซึ่งดิฉันได้อธิบายได้พูดมาก่อนหน้าที่นายขาหมูจะพูดว่าเรื่องราวครอบครัวเราเป็นอะไรยังไงเป็นการเล่าพื้นเรื่องของตัวเองแบบปกตินะคะ ก็ปรากฏว่านางจันศรีก็เอามาพูดถึง เหมือนกับ ไม่ทราบว่ามายุ่งเกี่ยวอะไรกับเงินทองที่ดิฉันได้จากทาง YouTube มายุ่งเกี่ยวอะไรกับทรัพย์สมบัติที่ดิฉันได้จากทางพ่อแม่นะคะ เอาเริ่มมาจากตอบคำถามของคุณณชูคุณณชูอย่างที่บอกเคยเป็น FC ดิฉันมาก่อนตามกันมาตั้งแต่ยังอยู่ใน FC ทีมงานประชาชนเดี๋ยวนี้อย่าให้มีเรื่อง อะไรแม้แต่เล็กแม้แต่น้อยคุณณชูที่พอได้ประแจแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองต้องเหมือนกับเป็นหมาแก่ที่ซื่อสัตย์กับช่องจันสีเพราะว่าได้ฐานันดรศักดิ์มาได้ถือประแจก็จะ ไม่รีรอเลยว่าที่จะถล่มดิฉันอย่างเช่นว่าขายที่หนีตามรักณชูคะณชูแก่แล้วนะคะเรารู้จักกันมาก่อนที่ณชูจะรู้จักจันสีด้วยซ้ำณชูตามมาตั้งแต่ FC ทีมงานทนายประชาชนตอนนั้นดิฉันก็มาอยู่ฝรั่งเศสแล้วที่ดินผืนนี้ดิฉันเพิ่งขายเมื่อไม่กี่ปีนี้เองค่ะ เพิ่งขายตอนที่เห็นว่าลูกเข้ามหาวิทยาลัยแล้วอาจจะต้องใช้เงินเยอะ อาจจะต้องใช้เงินเยอะและที่ดินมันเป็นราคาแล้วคิดว่าน่าจะขายได้ และทางบ้านก็ไม่ได้เดือดร้อนเพราะว่าสวนปาล์มพ่อก็ทำไม่ไหวแล้ว ก็เลยคิดว่าจะขายที่ดินอันนี้ เงินส่วนหนึ่ง เงินแทบจะทั้งหมดมันจะอยู่ที่เมืองไทย อยู่ในบัญชีชื่อของพี่สาว ส่วนดิฉันมีการ์ดมาถอนใช้สิ่งที่ดิฉันถอนใช้ไปเป็นหลักมากที่สุดก็คือว่าดิฉันเอาให้ลูกแต่ละคนคนละ 10,000 ยูโรค่ะให้ลูกไว้เป็นทุน เดือดร้อนขัดสนถ้าหางานหาบริษัทรองรับไม่ได้อย่างน้อยลูกมีเงินตรงนี้ได้เรียนหนังสือนี่คือสิ่งที่ดิฉันแล้วดิฉันให้โดยที่ไม่ได้คิดอะไรมันเป็นหน้าที่ของพ่อของแม่ค่ะ ปู่ย่าพ่อกับแม่สอนเสมอว่าทรัพย์สินมรดกที่สำคัญที่สุดที่คนเป็นพ่อเป็นแม่ควรให้แก่ลูกคือการศึกษา คุณครูสุวรรณให้การศึกษาดิฉันมาดิฉันก็จะให้การศึกษากับลูกต่อไปดิฉันบอกพ่อกับแม่เสมอว่าหนูอาจจะไม่ได้มาอยู่ใกล้อาจจะไม่ได้มาตอบแทนมาดูแลอะไรแต่ขอให้พ่อแม่มั่นใจว่าหนู จะชดใช้สิ่งดีๆทั้งหมดที่พ่อแม่ทำให้กับหนู โดยจะสอนให้หลานของพ่อกับแม่เป็นคนดีจะให้การศึกษาเขาและเขาก็ไม่ต้องมาตอบแทนอะไรหนูเขาถ้าจะตอบแทนหนูก็คือสร้างผลิต ประชาชนที่ดีสำหรับโลกนี้ ณชูน่าจะรู้นะคะเรื่องราวแบบนี้ที่ฉันเคยเล่ามาบ้างประปรายในเฟซของตัวเองตามกันมานาน ดิฉันเสียใจมากกว่าคนอื่น ที่จะมาด่าทอดิฉัน การที่ณชูตามกันมานานแล้วณชูบอกว่าดิฉันขายที่หนีตามรักณชูหัวงอกขนาดนั้นแล้วถ้าจะต้องถอนหัวงอกณชูดิฉันว่าณชูเอามีดโกนโกนเองดีกว่าค่ะ นะคะ ด้วยความเคารพค่ะณชูรู้ดี ดิฉันไม่ได้ขายที่หนีตามรัก ดิฉันพบรักแล้วก่อนกลับไปบ้านดิฉันอธิบาย ทุกอย่างว่าจะกลับมาอยู่เมืองไทยถึงเวลาไหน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 ถึงจุดแล้วดิฉัน จะ ไปแต่งงานที่ฝรั่งเศสดิฉันได้บอกกล่าวกับครอบครัวเรียบร้อยน้าชูเป็นใครคะ แค่คนเคยเป็น FC ดิฉันมาพูดเหมือนกับเป็นพ่อแม่ดิฉันน้าชูเก็บคำพวกนี้ไว้สอนลูกสอนหลานน้าชูเองนะคะ อาจจะเป็นประโยชน์ได้บ้างค่ะ ถัดมาค่ะคุณชัญญาเขาบอกไปได้ยินโดยบังเอิญ คือไอ้ประเภทที่ไปได้ยินโดยบังเอิญคุณเข้าไปฟังในช่องไอ้ไหลใช่ไหมเหมือนป้าบัวไหลดิฉันชื่อบุหลันบัลสีค่ะถ้าจะเรียกนะคะ ไม่ต้องเรียกบาลีดิฉันบอกแล้วดิฉันไม่ฟ้องใครคุณชัญญาเต็มเชิญได้เต็มที่ค่ะจะใช้เพนจันเพชรสุวรรณเพนจันกงสตองหรือบุหลันบัลสีได้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าพูดถึงป้าบัวไหลนั่นคือคุณคงไม่ได้พูดถึงฉันแต่ดิฉันคิดว่าดิฉันพูดตรงๆนะคะว่าคุณชัญญาคงนึกถึงดิฉันนั่นแหละ เหมือนป้าบัวไหลเปิดบัญชีรับเงิน YouTube 2 บัญชี ให้พี่สาวแล้วให้พี่สาวโอนไปให้อีกทีเพื่อแสดงว่าเงินที่รัฐบาลให้ไม่พอขอทางบ้านใช้เพื่อจะได้ต่อรองขอจากรัฐเพิ่มค่ะคุณชัญญาอยู่ประเทศไหนคะอยู่ฝรั่งเศสหรือเปล่าคะ ไม่มีประชาชนคนไหนจะไปต่อรองกับรัฐบาลฝรั่งเศสว่าที่ให้มานี่มันไม่พอแดกนะคะฉันไม่นู่นไม่นี่ฉันเงินไม่พอนะคะฉันต้องเอาเงินจากเมืองไทยไม่มีทางที่รัฐบาลฝรั่งเศสเขากำหนดมาแน่นอนค่ะแล้วที่บ้านฉันไม่มีใครได้รับเงินตอนนี้นะคะก่อนหน้านั้นที่ลูกยังอายุไม่ถึง18ทุกคนได้รับไม่ว่าจะยากดีมีจนจะได้รับเหมือนกันหมดค่ะนั่นเป็นสิ่งที่ประกันสังคมทางนี้เขาทำให้เพราะเราจ่ายภาษี เงินตอนที่เราหาได้ตอนที่เราไม่มีลูกเราจ่ายภาษีเต็มที่พอเรามีลูกรัฐบาลก็คืนกลับมาให้ตรงนี้ทุกคนได้หมดค่ะจะรวยจะจนจะอะไรได้หมด ตอนที่ลูกๆดิฉัน3คนอายุยังไม่ถึง18พอ21ถ้ายังเรียนอยู่ยังอยู่บ้านเราแต่พอ18ปุ๊บเขาเข้ามหาวิทยาลัยลูกขอใช้บัญชีของตัวเองคือเขาแยกไปอยู่พอเขาเริ่มใช้บัญชีตัวเองตรงนี้ก็จะตัดขาดจากการอุปการะของเราไป ทางบ้านพวกเราก็จะไม่ได้เงินช่วยเหลือจากตรงนี้ เพราะว่าเขาไปจ่ายรัฐบาลไปจ่ายให้ลูกแทน ดิฉันกับสามีไม่ได้รับเงินอะไรตรงนี้เลยเหลือลูกคนสุดท้องคือ น้องโรสตอนนี้น้องโรส เข้าไปเรียนมหาลัยแล้วเขามีบัญชีอะไรทุกอย่างเป็นของตัวเองแล้วเพราะฉะนั้นเราสองคนไม่ได้รับอะไรจากรัฐบาลในเรื่องนี้นะคะ แล้วคุณชัญญาออกมาอธิบายว่าดิฉันเอารายได้ ว่าเงินที่ได้จากรัฐบาลไม่พอกินนั้น คือคุณต้องการจะชี้แจงอะไรคุณรู้ความจริงอะไรไหมคะ บัญชีสองบัญชีของ YouTube เนี่ยฉันมี YouTube 2ช่องอันนี้มีมาก่อนที่จะมาเล่น YouTube แต่มีเพื่อที่จะทำคลิปลงสำหรับพวกเพื่อนสามเสนเท่านั้นนะคะทั้งสองอันเป็นบัญชีเก่าแต่ไม่เคย มี action อะไรยกเว้นมีคลิปของ พวกเพื่อนสามเสนที่ทำคลิปไว้ดูกันเท่านั้นเอง มาเลือกใช้ตอนที่ Facebook ถูกปิดถึงต้องมาใช้นะคะ และของเดิมเนี่ย บัญชีลงที่อยู่ไว้ อันหนึงเป็นฝรั่งเศสอันหนึงเป็น เมืองไทยใช้ที่อยู่ที่บ้านพี่สาวใช่ค่ะแต่บัญชีพอเปิดบัญชีแล้วที่ ขอ เปิดรับรายได้ เงินที่เข้าบัญชีเข้าบัญชีดิฉันโดยตรงที่ฝรั่งเศสค่ะ เพราะถ้าอยู่ที่ฝรั่งเศสกับ YouTube ที่ได้ประโยชน์มากกว่าคือเราไม่ต้องเสียภาษี มีสัญญาระหว่างอเมริกากับฝรั่งเศสเซ็นสัญญากันไว้ คนฝรั่งเศสถ้าได้เงิน เดือนมีรายได้จากอเมริกาไม่ถูกหักภาษีที่อเมริกาค่ะแต่ถ้าเป็นคนไทยจะต้องถูกหักภาษีที่อเมริกา แล้วก็มาหักภาษีที่ไทยอีกดิฉันโดนจ่ายภาษีเฉพาะที่ฝรั่งเศสเท่านั้นไม่ทราบว่าคุณชัดยาเนี่ยรู้เรื่องพวกนี้ไหมคะดิฉันไม่เคยไปต่อรองรัฐบาลนะคะแล้วเงินจากบัญชี YouTube เข้าเป็นยูโรค่ะเข้ามาบัญชีของดิฉันที่ฝรั่งเศสโดยตรง ทั้งสองช่องค่ะคุณชัญญาอันนี้ดิฉันพูดความจริงจริงอย่างที่สุดนะคะที่หลังไม่ต้องไปบังเอิญได้ยินจากใครอยากรู้อะไรนะคะ มาถามโดยตรงได้นะคะตอบได้ดิฉันจะตอบค่ะถ้าอะไรเป็นเรื่องส่วนตัวส่วนตัวตอบไปได้ดิฉันก็จะบอกว่าอย่าเสือกเท่านั้นเองค่ะ ส่วนคุณรุ่นฤดีบอกว่าที่ทางใต้ชุมพรเจริญแพงค่ะ ไม่มีใครเขาขาย ที่เห็นนะคะ ดิฉันไม่รู้ว่าคุณรื่นฤดีหมายความว่าแต่ที่ชุมพรทางใต้มันก็แล้วแต่ที่บ้านดิฉันอยู่ห่างจากถนนเพชรเกษมเพียงแค่1 กิโลไปถามไอ้ขาหมูว่าใช่ไหมเข้าซอยไปนิดเดียวค่ะ แต่ก่อนตอนที่เราไปตั้ง ซื้อที่ตรงนั้นใหม่ๆมันไม่ได้เจริญแบบนั้นหรอกตอนหลังแต่ก่อนนั้นถนนก็จะมีอยู่แค่2 เลนเป็นถนนที่ลำบากมากตอนหลังพอมันขยายอะไรทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปหมดค่ะคนแถวนั้นก็ขายที่กันเยอะของดิฉันที่ตัดขายส่วนหนึ่งแล้วเก็บเอาไว้เฉพาะเป็นที่บ้านเนี่ยก็คือสวนปาล์มมันไม่มีใครทำแล้วสวนปาล์มของดิฉันมันไม่มีใครทำแล้วนะคะแล้วปาล์มมันก็แก่ถ้าจะต้องเอาปาล์มลงไปนู่นไปนี่อะไรใหม่มันต้องเสียเวลาแล้ว ตัว ครูสุวรรณเขาไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้รายได้จากสวนตรงนั้นนะคะครูสุวรรณมีเงินบำนาญค่ะ เป็นข้าราชการบำนาญ สอนอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคชุมพรแล้วก็มีเงินบำนาญคนแก่เงินบำนาญ10,000 กว่าอยู่ได้นะคะ เขาอยู่ได้สบายๆคุณครูสุวรรณเขาอยู่ได้สบายๆค่ะที่ตรงนั้นดิฉันก็เลยตัดขายไปให้กับนายทุนที่มาสร้างความเจริญให้ตัวหมู่บ้านโดยที่เขามาสร้างโรงงานทำทุเรียนส่งออกนอกมันก็ทำให้ชาวบ้านเนี่ย หนึ่งละชาวบ้าน คนที่ไม่มีงานเลยก็ไปทำงานโรงงานได้ด้วย สองก็คือผลผลิตตรงนั้นไม่ต้องไปส่งตรงไหนไกลส่งเข้าโรงงานตรงนั้นเลยค่ะ ดิฉัน เห็น ว่าการขายที่ให้ แล้วคนที่ซื้อที่ไปเขาก็รับปากว่าเขาจะมองความเจริญของหมู่บ้านเป็นอันดับหนึ่งก่อนดิฉันถึงตัดสินใจขายให้คนที่ซื้อไปเขากราบขอบคุณมากเลยนะว่าให้ที่ให้โอกาสเขาชาวบ้านก็ดีอกดีใจที่ตรงนั้นมันได้พัฒนาขึ้นคุณคิดดู มี หนุ่มสาวโรงงานมีชาวต่างชาติต่างด้าวเข้ามาทำงานอย่างน้อยมันเป็นชุมชนร้านค้าร้านเล็กๆร้านขายอาหารร้านอะไรมันขายได้มันสร้างความเจริญให้กับตรงนั้นที่ดิฉันภูมิใจก็คือว่าไม่ใช่เราได้คนเดียวแต่ทั้งหมู่บ้านเขาได้ประโยชน์กันด้วย อันนี้เป็นความจริงนะคะไม่ทราบว่าคุณรื่นฤดีรู้จักทางใต้ชุมพรอะไรแค่ไหนตัวดิฉันไม่ได้รู้จักอะไรมากมายไปอยู่ที่นั่นมีที่ดินตรงนั้นซึ่งเป็นสมบัติที่ครูสวรรค์กับคุณนายแดงเขาให้ซึ่งพ่อก็ให้ลูกทุกๆคนที่ทุกๆคนเหมือนกันแล้วพ่อดิฉันเนี่ย ถ้าซื้อที่อะไรมาแล้วก็แยกให้ลูกไปสร้างไปทำ ที่ผืนที่บ้านเนี่ยโดยมากจะเป็นของคนเล็กๆอีกอย่างหนึ่งก็คือดิฉันเป็นข้าราชการที่ยกให้ดิฉันแล้วแต่ดิฉันไม่เคยได้ไปเอาเลยแม้แต่สตางค์แดงเดียวรายได้จาก ต้นผลให้พ่อให้แม่เก็บไปเพียงแต่ว่าที่นั้นมันเป็นชื่อดิฉันเท่านั้นเองแต่ดิฉันไม่เคยไปเอาเลย แม้แต่บาทเดียวค่ะบ้านก็สร้างให้พ่ออยู่ ถ้าทางบ้านเดือดร้อนมีอะไรยังไงถ้าดิฉันมีดิฉันก็ให้ แต่รายได้จากการเก็บในสวนทั้งหมดพ่อกับแม่ท่านเก็บไว้ของท่านเอง ที่นั้นถ้าสมมุติว่าไปให้พี่คนอื่นที่ไม่ได้มีเงินเดือนเงินดาวเขาก็ต้องมาทำเพื่อที่จะมีรายได้เลี้ยงครอบครัวเขาจริงไหมคะที่ตรงนั้นถึงเป็นชื่อของดิฉันเพราะดิฉันเป็นข้าราชการดิฉันมีเงินเดือนกินค่ะ ก็ไม่ได้ไปรบกวนพ่อแม่ทางนั้นไม่ทราบว่าอธิบายชัดขนาดนี้แล้วคุณจะคิดว่าดิฉัน โกหกตอแหลแล้วแต่ค่ะคุณน้าชูน่าจะรู้จักดิฉันดี ว่าดิฉันเป็นคนยังไง นะคะน้าชู หวังว่า ถ้าทนายตั้มหมดทุกข์หมดโศกแล้วน้าชูจะกลับมาเป็นน้าชูคนเดิม จะเกลียดดิฉันยังไงดิฉันไม่ว่า แต่อย่าเกลียดทนายตั้มนะคะขอร้อง ได้ยินนายนรินทร์หลาโพ ว่าเดี๋ยววัวเขาจะตกลูกอะไรอย่างนี้นะคะก็ไปดูคลิปไปดูแล้วก็เห็นว่ามีการเอาวัวเข้าคอกก็เห็นสายเชือกดิฉันก็เลยรู้สึก ออกจะกังวลใจแทนนายนรินทร์นิดนึง ก็คือตรงที่ว่าตาชาญเนี่ยเคยมีประสบการณ์ที่เอาวัวไปผูกมีเชือกวัวอะไรอย่างนี้แล้วปรากฏว่ามันรัดเอานิ้วขาดก็เลยอยากจะเตือนนายนรินทร์หลาโพ ไว้หน่อยนะคะด้วยความอันนี้ด้วยความหวังดีจริงๆก็ระมัดระวังไว้ด้วยนะคะ อาจจะ เกิดอุบัติเหตุแบบเดียวกันกับ พ่อของนายนรินทร์ก็ได้คือ พ่อเป็นยังไงพ่อโดนยังไงลูกอาจจะโดนอย่างนั้นก็ระวังนิ้วไว้ด้วยนะคะ ถ้านิ้วขาดอะไรขึ้นมาแล้ว อาจจะลำบากเพราะในตอนนั้นตอนที่ตาชาญนิ้วขาดโชคดียังมีสาวิตรี ลูกคนที่ใครๆก็ไม่รัก ตามไปส่งโรงพยาบาลไปดูแลทุกอย่าง แต่ตอนนี้ไม่มีสาวิตรีแล้วถ้าเกิดใครนิ้วขาดขึ้นมาในบ้านเนี่ย จะทำยังไง ค่ะความที่ดิฉันออกไปนอกบ้านมาครึ่งค่อนวันก็เลยตามเขาไม่ทันเรื่องวิ่งเรื่องอะไร โชคดีที่นายนทีใจบุญเนี่ยใจบุญมากเลยนะคะได้ดูดคลิปของนางจันศรีณตุรกีเอาไว้มา ให้ฟังกันได้แค่8 นาทีเพราะถ้าจะให้ไปฟังยาวเป็นชั่วโมงคงจะ ไม่มีเวลาฟังนะคะ ทีนี้ก็เป็นช่วงที่นางจันศรีก็พูดถึงเรื่องมีการวิ่งดูเหมือนว่าในโพสต์ชุมชนของคุณประกรณ์เนี่ยจะมีการนัด พบปะสังสรรค์กันระหว่าง FC สาวิตรีอะไรหลายๆคนเอดมินอะไรพวกนี้นะคะ ในวันที่12และวันที่17ก็จะมีการ วิ่งเพื่อรำลึกถึงวิ่งเพื่อน้องชมพู่อะไรทำนองเนี้ยทุกคนก็จะไป วิ่งกันแต่จะมีใครไปลงทะเบียนวิ่งวิ่งแล้วจะเสียเงินเสียทองก็ยังไม่ได้มีใครคือไม่ได้มีการเขียนบอกแต่จันศรี ออกมาพูดแล้วว่าเอ๊ะจะต้องมีการซื้อนั่นซื้อนี่ไหมต้องมีสาย ใส่สายกำไลข้อมือไหมต้องมีเงินบริจาคอะไรไหมดิฉันอยากจะถามว่า แล้วมันจะผิดมากไหมคะถ้าเขา เอาเงินกองทุนรวมกันโดยเสน่หาแล้วจะเอาไปให้ไปทำกิจกรรมอะไรมันเป็นเงินของเขา ถามว่าจันศรีจะมากำหนดอะไรยังไงคือถ้าจันศรีสงสัยและคิดว่ามันจะเป็นการไม่ดีจันศรีไปร้องเรียนเลยค่ะใช้สิทธิ์ร้องเรียนเลยนะคะใช้สิทธิ์ร้องเรียนเลยค่ะไม่เป็นไรนะคะ ดีกว่ามาต้องนั่งคำถามตอนที่ชัยพลเดินแสวงบุญตอนที่ชัยพลตั้งพุ่มกระถงกฐินจันศรีเคยสงสัยถามไหมคะนี่เขายังไม่มีใครพูดถึงเรื่องเงินเงินทองทองเขาแต่เพียงแต่ชวนกันว่าไปวิ่งกันไหมไปวิ่งกันไหมเท่านั้นเองนะคะดิฉันตอนสมัยเป็น ไม่ใช่เป็นนักเรียนสิตอนจบมาแล้วเนี่ยมีบ่อยครั้งมากที่พวกเรานัดสังสรรค์กันแล้วก็คือมีการท้าพนันมีการเล่นพนันแต่เงินที่ได้เนี่ย เอาไปมอบทุนการศึกษาให้เด็กนักเรียนที่โรงเรียนเก่าของเรา บางทีเป็นการท้าพนันเอาแค่ใครออกไปใครอยากไปเต้นโชว์ลีลาต้องไปเต้นไปโชว์ความน่าทุเรศของตัวเองแล้วต้องจ่ายเงินใครอยากออกไปเต้นไปเต้นได้เลยแต่มึงจ่ายมา1,000เอาเงินลงกระป๋องไว้แล้วเราก็เอาเงินนั้นไปให้ครูไปจัดกิจกรรมให้เด็กนักเรียนรุ่นน้องให้อะไรอย่างนี้เรามันมีกิจกรรมอย่างนี้เยอะแยะค่ะคุณจันศรีร่ำเรียนมาถึงระดับศรีปทุม ก็ต้องจบมหาลัยจบมัธยมดังในลำปางด้วยก็น่าจะรู้ว่ามีไอกิจกรรมพวกนี้ที่ทำกันขึ้นมาไม่ได้มีการไปจดทะเบียนไปอะไรกันมากมายเป็นเงินของพวกเพื่อนเพื่อนเพื่อนฝูงคนสนิทกันลงขันว่าเฮ้ยเดี๋ยวนั่นตรงนี้ละ ใครเอาไปให้ที่โรงเรียนเอาไปสนับสนุน หาทุนนู่นนี่ของโรงเรียนเราทำกันอยู่ บ่อยๆค่ะดิฉันเองก็เคยขายหนังสือของตัวเองให้ทุนให้โรงเรียนคนที่ซื้อก็ไม่ใช่ใครหรอกเพื่อนๆก็มีอย่างนี้เอ้ยเนี่ยกูเดี๋ยวกูให้เลย20เล่มเท่านี้เท่านี้20เล่มแล้วเงิน คือเอาใบเสร็จมาว่าได้โอนเงินเข้าไปสมทบทุนให้โรงเรียนแล้วนะคะโรงเรียนจัดผ้าป่าการศึกษาอะไรก็ว่าไปแล้วดิฉันก็ส่งหนังสือให้เขาทำกันอย่างนี้บ่อยๆค่ะไม่มีใครมานั่งสงสัยคนที่ไม่เคยทำไม่เคยบริจาคไม่เคยจับจ่ายอะไรเลยอาจจะนั่งสงสัยแต่จริงๆถ้าจันศรีมีสิทธิ์สงสัยนะคะเดี๋ยวจันศรีจะบอกว่าก็เธอพูดนะมีสิทธิ์สงสัยค่ะ แต่อย่าสงสัยแล้วทิ้งไปเปิดไว้อย่างนั้นเลยค่ะถ้าคุณสงสัยแล้วทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเพราะว่าการที่สงสัยแล้วไม่ไป ทำให้เป็นเรื่องให้มันสิ้นสงสัย มันจะเป็นตราบาปสำหรับคนที่คุณสงสัยคุณสงสัยไปเรื่อยคุณสงสัยได้ทุกคนอย่างเงี้ย และความสงสัยนั้นมันก็ไม่จบไม่สิ้นสักทีหนึ่งอย่างดิฉันเนี่ย ดิฉันเอง อย่างวัดบ้านเดือดิฉันแจ้ง สำนักพุทธแต่ปรากฏว่าสำนักพุทธก็ถูกบล็อก ถูกกักตัวถูกห้ามเข้าวัดอะไรอย่างนี้หลายๆอย่างเพราะฉะนั้น ดิฉันมองว่าจันศรีคิดเยอะไปไหมคะเขาไม่ได้มีการบอกแล้วว่าจะต้องจ่ายเงินต้องจ่ายทองอะไรนะเหมือนกับเพื่อนที่นัดวิ่ง มีตรงนี้เขามีกิจกรรมเขาจะวิ่งกันเนี่ยนะพวกเราเป็นกลุ่มเป็นก้อนเราไปวิ่งกันไหมไปวิ่งด้วยกันไหมเพื่อน มันแค่นั้นหรือเปล่าคะ แต่เห็นจันศรีเอามาเป็นเรื่องเป็นราวจนขนาดที่ว่า ก็เอามาทำมาหากินได้1ไลค์อีก1ไลค์นะคะก็เลยอยากจะบอกจันศรีว่าจริงๆถ้าสงสัยจริงๆก็ติดตามแล้วก็ลองส่งคนของจันศรีไปสมัครไป ร่วมวิ่งดูก็ได้นะชูไงคะนะชูก็อยู่ไม่ไกลมีคนของจันศรีหลายคนไม่ใช่เหรอ เอ็มไอซิกับอีธานก็ยังอยู่ในประเทศไทยก็ลองส่งไป นะคะเผื่อจะ ได้อะไรยังไงหรือนางดอกกระทือพัทยาโรสพัทยาวาไรตี้อะไรนะก็อยู่ตรงนั้น ก็ลองให้เขาไปสอดแนมดูว่าต้องจ่ายเงินไหมต้องอะไรอะไรยังไงไหมลองดูไหมคะ ส่งคนเข้าไป สอดส่องดูก็ได้ค่ะจะได้ชัดเจนนะคะ ค่ะวันนี้เป็น ในประเทศฝรั่งเศสเราเรียกกันว่า เป็นวันของผู้หญิงนะคะวันนี้ที่ดิฉันไปซื้อต้นไม้ดอกไม้ก็มีเด็กหนุ่ม2คนพากันมาหาเลือกซื้อต้นไม้ไปให้แม่แล้วก็ได้ยินคือที่รู้ว่าไปให้แม่ว่าวันนี้เป็นวันของผู้หญิงเนี่ยก็คือได้ยินว่าอุ้ยน่าซื้ออันนี้ไปนู้แม่ฉันชอบมากเลยรับรอง แม่ต้องชอบอะไรก็คือมาหาซื้อของขวัญไปให้แม่แต่ไม่ใช่แค่ช่อดอกไม้แต่เป็นของขวัญอะไรที่ไปปลูกในสวนหลังบ้าน ใช้ประโยชน์ได้ด้วยดิฉันก็เลยคิดว่าเดี๋ยวถ้าได้ทำคลิปเดี๋ยวจะมีการเชิดชู ในวันผู้หญิงนะคะ ใน วันผู้หญิงของเราเชิดชูผู้หญิงโดยเฉพาะคนที่เป็นคุณแม่ผู้หญิงคนนี้เธอเป็นหญิงชาวบ้านที่ดิฉัน ยกเอามาให้เป็นผู้หญิงแกร่ง ในวันนี้แห่งวันนะคะ ก็คือเธออยู่เมืองอุตรดิตถ์ แถวอำเภอ ฟากท่านะคะ แถวอำเภอฟากท่าอุตรดิตถ์ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นหญิงแกร่งเป็นแรงบันดาลใจให้ลูกๆลูกสาวคนหนึ่ง ตามที่เธอเขียนคือทุกวันนี้ที่เธอทำไปทุกอย่างเนี่ยก็คือเพื่อแม่ไม่ว่าจะผิดหรือจะถูกผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงแกร่งในสายตาเธอดิฉันเห็นว่าน่าชื่นชมน่ายกย่องแบบเดียวกันกับที่นายนทีใจบุญกราบไหว้พ่อแม่ดิฉันเห็นว่าเป็นเรื่องของความกตัญญูน่ายกย่องดิฉันเลยเอาภาพของ คุณแม่คนนี้คนแกร่งคนนี้มายกย่องเชิดชูในวันของผู้หญิงแห่งชาติฝรั่งเศสว่า เธอเป็นแม่เป็นผู้หญิงที่สมควรได้รับการจารึกไว้ว่า เป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่แกร่ง เป็นแม่อีกคนหนึ่งที่น่านับถือค่ะ ขอให้พวกเราทุกคนส่งใจไปให้เธอเพราะเธอน่าจะต้องการกำลังใจแรงใจ เป็นอย่างยิ่งในการที่จะต้องเลี้ยงดูลูกๆทุกคนให้เติบโตขึ้นมา เพื่อที่จะเป็นคนที่มีคุณภาพเป็นยูทูบเบอร์ที่มีคุณภาพค่ะขอปรบมือให้กับคุณแม่คนนี้นะคะ